เปิดแล้วสนามวูดบอลเมืองละโว้ลพบุรี เปิดหน้าที่สวนสัตว์สระแก้วลพบุรี ในวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายมานิต ธีรนันท์ ประธานชมรมวูดบอลเมืองละโว้ลพบุรี เป็นประธานเปิดการแข่งขันวูดบอลสวนสัตว์ลพบุรี กระชับมิตร ณ สนามวูดบอลสวนสัตว์ลพบุรี โดยมีพันตำรวจเอกกระมลคงตรวนเลขาชมรมกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาวูดบอลสวนสัตว์ลพบุรีกระชับมิตรในครั้งนี้
อ้าว จ้ะ เจ้าโคบี้นะจ๊ะ
ขอยิ้มรับนักกีฬาวูดบอลทุกท่านที่เข้าร่วมการแข่งขันวูดบอลสวนสัตว์ลพบุรีกระชับมิตร ณ สนามวูดบอลสวนสัตว์ลพบุรี ในการแข่งขันในครั้งนี้เพื่อหารายได้เป็นค่าบำรุงอาหารสวนสัตว์ และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรี ประการสำคัญทั้งนี้ทางชมรมวูดบอลลพบุรีจะทำการแข่งขันในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นในการแข่งขันกีฬาวูดบอลในครั้งนี้ ในวันแข่งขันนักกีฬาทุกท่านจะแต่งกายด้วยชุดไทยลงสนามแข่งขันกันอย่างสนุกสนาน จึงขอเชิญชวนแต่งชุดไทยมาร่วมงานดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันสำหรับชมรมวูดบอลเมืองละโว้นั้น เริ่มก่อตั้งตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ซึ่งมีสนามอยู่ในวัดโพงาม หมู่ที่ 8 ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยมีพระอธิการอภิชาติ อภิชาโต เป็นผู้อุปถัมภ์และอนุญาตให้ใช้สนามในวัดในการฝึกซ้อมกีฬาวูดบอลตลอดมา จนมีขีดความสามารถไปทำการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ทุ่งฟ้าเกมที่จังหวัดกระบี่ ต่อด้วยที่จังหวัดราชบุรี ที่จังหวัดนครสวรรค์ และสุดท้ายนี้ได้รับเหรียญทองแดงจากการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 4 เซกักเกม จังหวัดพัทลุงอีกด้วย ต่อมาเวลา 15 นาฬิกาหมดเวลาการแข่งขัน ประธานและคณะกรรมการได้ทำการมอบรางวัลให้กับคณะนักกีฬาที่มาแข่งขันในวันนี้ จากนั้นนายมานิต ธีรนันท์ประธานชมรมวูดบอลเมืองระโวลพบุรีได้กล่าวปิดงานเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
ในโอกาสฉลอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ขอให้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมสมัครจากต่างจังหวัดเป็นชาย 65 คน หญิง 54 คนนะครับ สถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี สถานีข่าว PK News และสถานีข่าวเสียงท้องถิ่น ขอขอบคุณร้อยตรีฉัตรชัยแก้วเสมา ประชาสัมพันธ์ชมรมวูดบอลเมืองระโวลพบุรี ได้ติดต่อประสานงานให้ทำการถ่ายทำบันทึกเทปโทรทัศน์เพื่อเผยแพร่กีฬาวูดบอลในครั้งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลพบุรีโพสต์ทีวีได้มีโอกาสมาที่สวนสัตว์สระแก้วนะครับ ซึ่งขณะนี้ได้มีการเปิดการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ของท่านชมรม ฟุตบอลเมืองละโวลพบุรีครับเดี๋ยวขอเชิญท่านพบกับท่าน ประธานนะครับ ท่านมานิตครับสวัสดีครับท่านครับในการเปิด สนามวันนี้มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับท่าน
เพื่อประชาสัมพันธ์สวนสัตว์ ของลพบุรี และ เป็นการ หารายได้ เป็นอาหารสัตว์ของ สวนสัตว์สระแก้วด้วย แล้วก็ อยากจะประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเดือนกุมภา เราจะจัดที่ สนามวัดโพงาม แล้ว ด้วยการรำลึกถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งในช่วงนั้น คน ลพบุรีจะแต่งไทย ชุดไทยทั้งเมือง เพราะฉะนั้นก็ เราก็เตรียมไว้ทั้งสองงานนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง เป็นจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นพวก นักกีฬาฟุตบอลให้มา ในโอกาสนั้นด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะกฤชพัฒน์บัวอ่อนรายงาน
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว Pk News ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วรายงาน